ไอ้ที่ตอบปัญหาอันนี้ได้ก็ คนถามก็เข้าใจถามเหมือนกันมันจะได้เป็นความรู้ก็ ความรู้กับคนอื่นที่เขาไม่ได้เกิดอาการอย่างนี้ ดังนั้นการที่เราปฏิบัติธรรมปล่อยวางส่งคืนเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือตั้งแต่ส่งคืนในนิมิต ที่เห็นทางมโนวิญญาณทางมโนทวารเนี่ยเห็นเป็นภาพอะไรขึ้นมาจะเป็นผีสาง นะจิตวิญญาณอะไรที่เขามีความสัมพันธ์ร่วมกับเราเนี่ย เวลามีบุญกุศลเต็มที่แล้วเนี่ยก็แผ่ด้วยการใช้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะแผ่ไปเองเราไปนึกแผ่อะไรมันก็ไม่ได้หรอก นะมันจะแผ่ไปตามสภาพของคนที่มีความกุศลร่วมกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ว่าหยาบขึ้นมาอีกหน่อยนึงถึงมาถึงกายเนื้อเราก็ให้เขาซ้อน นะจิตวิญญาณอันเนี้ยเข้ากับกายเขาก็โดยการปฏิบัติธรรมให้กับมากำหนดที่กายที่จิตของตัวเองเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทำในธรรมเห็นใจเต้นกระทั่งแน่นเครียดโล่ง อันนี้เราก็ถ่ายทอดกันได้โดยวิธีการอย่างนี้นะกายซ้อนวิญญาณจิต นี่ก็เป็นธรรมดาแล้ว แต่ได้ให้หยาบถึงภายนอกเลยนะถึงดึงตะปูออกมานะ <laughs> แล้วก็เรียกนิ้วออกมาจากไอ้พวกไตจากอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ว่าความจริงเนี่ยรายละเอียดเรื่องเล่าเนี่ยมันลึกซึ้งพิสดารมีมากๆถึงขนาดได้หมอที่ว่าเนี่ยนะ โดนจับเข้าห้องขังก็มี ก็เล่าให้ฟังนิดแล้วกันไหนๆก็เล่ามาแล้ว คือสมัยก่อนก็ไปกับญาติโยมเห็นเขาว่าจะไปเห็นโยมมาเล่าให้ฟังก่อน มีโยมคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าโอ้มันจริงนะเขาเรียกตะปูอย่างโน้นอย่างนี้ผมไปมาแล้วเนี่ยแล้วมันก็ดึงตะปูออกมาเนี่ยมันก็เป็นมีรอยแผลแล้วก็ค่อยๆสมานแล้วก็เอาน้ำมนต์ลูบๆแล้วมันก็กลายเป็นเนื้อแดงๆเราก็ไม่เราก็อยากเห็นดิเห็นเขาเรียกว่าโอ้เอาไอ้พวกอะไรแต่มีอะไรของออกจากไข่ไม่เคยเห็นสักที ก็เลยไปกับเขาแล้วก็มีโยมผู้หญิงติดไปด้วยปรากฏว่า ไอ้คนที่ไปเนี่ยก็คือมีนิ่ว พอไปถึงปุ๊บหมอก็ให้นอนแล้วก็ใช้ขันน้ำมนต์ดูปรากฏว่ามีนิ่วอยู่ตรงนั้นตรงนี้ นะเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ไปด้วยนะ นิ่วอยู่ที่สมมติว่าอยู่ในไตแล้วกันหรือในกระเพาะปัสสาวะ พอไปถึงก็ให้นอนแล้วก็ บริกรรมคาถาแล้วก็เอามือลูบๆตรงบริเวณที่เป็นเนี่ยตรงที่ว่า ดูจากในฟิล์มแล้วนะ ปรากฏว่ามันค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงขึ้นมาแล้วเขาก็ดึงออกมา ถอนออกมา แล้วก็มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปด้วยก็เอา นะก็ไปทำอย่างเงี้ยปรากฏว่าดึงมาเป็นตะปู เราจ้องอยู่เลยฟุตหนึ่งเนี่ย ไอเนี่ย จะจริงหรือไม่จริงแล้วเราก็เลยที่วัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็ให้เป็นศูนย์ศึกษาสมุนไพรตั้งแต่พิษณุโลกสุโขทัยแพร่ลำปางอะไรก็จะมาศึกษาที่เนี่ยโดย มีหมอที่อุตรดิตถ์เนี่ยเป็น หัวหน้าเป็นผู้นำ นะก็มาอธิบายกันถึงปีก็จะมาอธิบายศูนย์สิรินธรหรืออะไรที่พิษณุโลกเนี่ยเขาก็มา เพราะไอ้สมุนไพรที่เขาที่วัดที่อยู่เนี่ยมันมีมากเราก็พาดูเราก็ได้ฟังได้ยินได้ฟังบ้างแต่เราก็ไม่เข้าไปเรียน ไอ้พวกหมอแผนไทยแท้ๆเราเพราะไม่อยากจะไปภาคของเขียวแล้วมันเราเป็นพระนะ ก็ศึกษาเพียงพอรู้ แล้วก็เล่าให้เขาฟังจากประสบการณ์เนี่ยไปหาหมอคนนั้นน่ะเขาเรียกของออกจากตัวเนี่ย รักษาโรคนะ ไอ้หมอคนที่มาจากที่นั่นจริงๆเนี่ย นะหมอสมุนไพรนะ แต่ไม่ใช่หมอคนที่เรียกนะเขาบอกโอ้หมอคนนั้น หลอกลวงอย่างโน้นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาตำรวจไปจับ พออีกไม่นานปรากฏว่าเราอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ว่าหมอคนนั้นโดนจับไปแล้ว โดนจับไปในข้อ ในข้อกล่าวหาที่เรียกว่า รักษา คนไข้โดยไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ไม่ใช่หลอกลวงนะ คือเขารักษาแล้วเขาเรียกค่าครูแพงเป็นพันสองพันอย่างเงี้ย นะทั้งนี้เขาก็ กล่าวหาอย่างนั้น เขาเอาตำรวจไปซุ่มเลยแล้วก็ไปแอบแล้วก็จับ อยู่มาไม่นาน พอหลังไปติดคุกแล้วก็ออกมา